กองทัพของจักรวรรดิโรมันได้พิชิตดินแดนต่างๆมากมาย รวมทั้งอเล็กซานเดรียเมืองท่าสำคัญของอียิปต์ที่ข้าอยู่ เมื่อข้าเติบโตขึ้นใครๆก็เรียกข้าว่าแม็กคีข้าอยู่ในเมืองที่เต็มไปด้วยเรื่องลึกลับกลอุบายซับซ้อน เจ้าเมืองเกรงว่าพวกกบฏชาวยิวในแคว้นยูเดียจะแพร่ขยายเข้ามาในเมืองของตัวเอง จึงสั่งให้ปราบปรามชาวยิวและกลุ่มคริสตชน แต่ข้าและเพื่อนๆก็ไม่กลัว เราแบ่งปันเรื่องราวของวีรชนให้กันและกัน ซึ่งในไม่ช้าเราก็จะกลายเป็นวีรชนเหมือนกัน
ตอนอิสรภาพอันแสนหวาน และเราไม่ต้องพาพวกทาสนั้นมาไว้ที่บ้านของพวกเราด้วย เราแค่ส่งพวกเขาไปที่เพลูเซียม ซึ่งพวกเขาจะปลอดภัย
ซามูเอลทำอย่างนั้นเราก็เสี่ยงอะนะ
แต่ทาสพวกนั้นจะตายนะ ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างนะ
เรามีบ้านที่นี่ มีร้านค้า เราอาจเสียทุกสิ่งถ้าพวกโรมันจับได้ว่าเราปล่อยพวกทาสไปอะ
เจ้าก็พูดถูกนะทีโก้ แต่ข้าจะเล่าเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะรู้กันแล้ว
เล่าเลยมีเรียม
ได้เลย นานมาแล้ว กษัตริย์พระองค์ใหม่ขึ้นครองราชย์ที่อียิปต์ พระองค์ไม่ทรงโปรดที่ชาวอิสราเอลอาศัยอยู่ที่นั่น
ข้าจะกำจัดพวกนี้ให้หมดในครั้งเดียวเลย จับลูกชายของพวกมันโยนทิ้งแม่น้ำไนล์ให้หมด
เพื่อช่วยลูกชายที่เกิดใหม่ของนาง แม่ของโมเสสจึงนำเขาใส่ตะกร้า แล้วลอยลงแม่น้ำไป เจ้าหญิงอียิปต์ได้มาพบเด็กน้อยโมเสสที่ริมฝั่งแม่น้ำ นางจึงเลี้ยงเขาจนเติบใหญ่ในพระราชวัง ซึ่งไม่ไกลจากชาวอิสราเอลที่ถูกบังคับให้ทำงานหนักให้แก่กษัตริย์อียิปต์นั่นเอง แต่ว่าโมเสสยังหนุ่มอยู่ แล้วก็ไม่ค่อยสนใจความเป็นอยู่ของพวกเขานัก เพราะเจ้าหญิงได้ให้ชีวิตความเป็นอยู่แก่โมเสสอย่างดี แต่แล้ววันหนึ่งโมเสสก็ได้เห็นนายทาสอียิปต์กำลังลงโทษทาสของเขาอยู่ แม้ว่าโมเสสจะไม่มีหน้าที่คุมนายทาสแต่เขาก็ทนยืนดูโดยไม่ทำอะไรไม่ได้
ปล่อยเขาไป เฮ้ย
โมเสสรู้ดีว่ากษัตริย์จะต้องลงโทษเขาที่ทำเช่นนั้น เขาต้องรีบหนีไปทันที เขาต้องหนีจากอียิปต์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาต้องละทิ้งทุกสิ่ง แม้แต่ตำแหน่งเจ้าชาย ละทิ้งพระราชวัง ทิ้งชีวิตหรูหรา และทิ้งทุกสิ่งเพื่อช่วยชีวิตทาสคนนั้น
โมเสสเป็นแค่เด็กหนุ่มตอนที่เขาทำอย่างนั้นน่ะนะ แต่พวกเราที่นี่หลายคนน่ะแก่เกินไปที่จะละทิ้งทุกสิ่งและก็ไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
ลุงทิโก้ก็พูดถูกนะ ตอนนั้นโมเสสน่ะยังไม่มีครอบครัวให้เป็นห่วง
เดี๋ยวรอก่อนสิ ได้โปรดเถอะ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะแม็กคี ทุกอย่างก็จบได้ดีนี่นา ไม่ใช่เหรอจ๊ะ ก็ใช่อะแต่พรุ่งนี้พวกโรมันก็จะนำทาสมามากขึ้นอ่ะ แม่คิดว่าคนเราจะเปลี่ยนแปลงได้ไหมล่ะ
ทำได้ เปลี่ยนได้อยู่แล้ว จำเซาโลได้ไหม ไม่นานหลังการตายของพระเยซู หลายคนสร้างความเลวร้ายกับพวกเขา เซาโลเป็นคนที่ร้ายกาจที่สุด เขาไปที่ใด เขาจะพยายามจับผู้นับถือพระเยซูให้หมด เขาเกลียดชังเรา เมื่อฝูงชนรุมทำร้ายสเตเฟน เซาโลได้แต่ยืนดูเฉยๆ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมสเตเฟนถึงถูกเกลียดชัง แต่มันก็ทำให้เซาโลคิดจะกำจัดผู้นับถือพระเยซูทุกคน แล้ววันหนึ่งเซาโลก็ได้รับใบอนุญาตให้ไปจับกุมผู้นับถือพระเยซูที่เมืองดามัสกัสได้ เขาจึงเดินทางไปที่นั่น แต่แล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นระหว่างทางนั่นเอง
เซาโล เซาโล เจ้าเบียดเบียนเราทำไม เราไม่ใช่ศัตรูของเจ้านะ
ท่านคือใคร
เราคือเยซู ซึ่งเจ้ากำลังเบียดเบียน ลุกขึ้นและเข้าไปในเมืองดามัสกัส ที่นั่นจะมีคนบอกว่าจะต้องทำอะไร
เมื่อเขาลุกขึ้น ตาของเขาก็บอดลงซะแล้ว คนร่วมทางของเขานำเขาขึ้นม้าแล้วพาเขาไปในเมืองดามัสกัส ช่วงนั้นเซาโลอยู่ในความยากลำบากมาก เขาไม่ได้กินและไม่ได้ดื่มสิ่งใดเลยเป็นเวลา3 วัน เมื่อเข้าไปในเมือง คนร่วมทางทิ้งเขาไว้หน้าบ้านแห่งหนึ่ง เจ้าของบ้านพาเซาโลเข้าพัก เซาโลรู้สึกสับสนที่เขามองอะไรไม่เห็น เขาเริ่มที่จะอ่อนล้า และเศร้าใจอย่างมาก เขาเริ่มใช้เวลาส่วนใหญ่ในการสวดภาวนา
นั่นท่านเหรอ ท่านเป็นคนที่ข้าหวังไว้หรือเปล่า
ข้าชื่ออานาเนีย ข้าอยู่คนเดียว แล้วก็มีเสียงบอกให้ข้ามาที่นี่ เป็นพระเยซูที่แสดงองค์แก่ท่านระหว่างทางนั่นแหละ พระองค์ทรงเลือกท่านให้ประกาศแก่ทุกคนเกี่ยวกับพระองค์ พระองค์อยากให้ท่านได้มองเห็นอีกครั้ง และได้รับพระจิตท่านอย่างเต็มเปี่ยม
เพียงวางมือเหนือเซาโล ตาของเขาก็หายบอด อานาเนียผู้นับถือพระเยซู ซึ่งเซาโลอยากจะจับกุมตัวเมื่อ3 วันก่อน ได้กลับมาเป็นคนช่วยเหลือเขา เห็นไหม ชีวิตน่ะเปลี่ยนกันได้แม็กคี ไม่ต้องรอให้เกิดสิ่งอัศจรรย์ขึ้นหรอก
And if you're looking for a hero to carry you away, riding on the wings of angels, someone to save the day. From the mountains to the desert, you can search your whole life through until you realize the hero was always there with you. Was always there with you, with you, with you. Was always there with you, with you, with you. Always, always there with you.